อ่ะลิจ้างลิจ้างเข็มก็ได้อ่ะอันแรกเอาอันแรกก่อน เข็มก็ได้ไว้ทำอะไรลูก อ่าไว้เย็บเสื้อผ้าอ่ะเลื่อยเลื่อยเลื่อย เลื่อยเลื่อยไว้ทำอะไรนะเลื่อยอะไรนะ เลื่อยไม้ อ้าวอันนั้น
ที่ไหน
เอาอันไหนนะที่ว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรประแจประแจประแจเอาไว้ซ่อมอะไรนะ ประแจไว้ซ่อมอะไรลูกอันนี้อันนี้ ประแจไว้ซ่อมอะไรลูก ประแจไว้ซ่อมอะไร ดิจ้างประแจไว้ซ่อมอะไรครับเอาจิ้มอันนี้ก่อนจิ้มนี้อันนี้ไว้ซ่อมอะไรลูก แล้วเป็นเครื่องมือช่างนะ เร็วๆลูก จังครับเอาประแจก่อน ประแจอยู่ไหน
แต่
นี่นี่นี่ไว้ซ่อมอะไร ซ่อมอะไรนะ กดให้โดนลูกสองปุ่มพร้อมกัน ปุ่มนั้นดิจังไม่โดนอ่าโอเคเอากรรไกรกรรไกรไว้ทำอะไร กรรไกรลูกกรรไกร กรรไกรลูก กรรไกรไว้ทำอะไร กรรไกรไว้ตัดอะไรลูก ดูสิดูในรูปสิตัดอะไรครับ ตัดกรรไกรไว้ตัดอะไรลูกดูดิ มีตัดอะไรได้บ้างนะเมื่อวานเราก็เล่นกันนะกรรไกรอ่ะตัดอะไรลูก
จัดกระบาด
ตัดกระดาษอันนั้นกระดาษอยู่ไหน กรรไกรยังไม่โดนปุ่มเลยลูกกดพร้อมกันอ่ะหนึ่งสองสามกด สองปุ่มด้วยปุ่มนู้นด้วย โอเคกด เห็นไหม excellent อ่ะต่อไปเป็นพลั่ว พลั่วไว้ทำอะไรนะ พลั่วไว้ทำอะไรลูกขุดอะไร
ขุดดิน
อ่ะขุดดินอ่ะจิ้ม พร้อมกันสองปุ่ม โอเคอ่ะร้านต่อไปตะหลิวตะหลิวไว้ทำอะไรนะ ตะหลิวไว้ทำอะไรนะ อยู่จังก็มีนะไว้ทำอะไรนะเนี่ยลูก ตะหลิวไว้ทำอะไรนะ อ่ะจิ้มลูกจิ้ม จิ้มลูกจิ้มอ่ะ จังครับ ตะหลิวไว้ทำอะไรครับ
เหมือน เหมือนที่ เอ็ม เค
เหมือน ที เอ็ม เค
เอ็ม เค ลูกที่
โอเค อ่ะแล้วตะหลิวไว้ทำอะไร นี่นี่ตะหลิวนี่ เอาจิ้มก่อนลูกเร็วเร็วเหลือสามรูปเองเร็วเร็ว ตะหลิวก่อนลูกตะหลิวไว้ทำอะไรริวจังแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันมันก็กดไม่ลงนะ หนูขยื่นแผ่นมันอะ เอาตะหลิวก่อนลูกตะหลิว ริวจังครับ
จะเหลืองหน่อย
อ่าไว้ทำอะไร เร็วๆลูกจิ้มให้โดนปุ่มสีดำ โอเคอ่าต่อไป ค้อนค้อนไว้ตอกอะไร ค้อนตอกอะไรครับลูกเร็วๆลูก ค้อน ค้อนตอกอะไรลูก ค้อนเร็วจังจิ้มค้อนก่อนค้อนตอกอะไรลูก ตอกอะไรตอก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 อะไรลงไปนะ
อันนี้
เห็นไหมถูกต้องอันสุดท้ายอะไรลูกอันสุดท้ายเหมือนป๊าป๊ามีอะ อะไรนะ ฮะอันสุดท้ายเนี่ยอันสุดท้ายเรียกที่อะไรนะ
นวด
ที่หนวดที่โกนหนวดเห็นไหมเสร็จแล้วกูจอบไหม โอ้โหทำตั้ง